สวัสดีครับ ผมช่างแขกนะครับ จากร้าน BKJ Mac Service bkj Service นะครับ วันนี้ผมมีตัว MacBook Air นะครับ มาด้วยอาการตัว Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ใช้งานไม่ได้ หรือว่าไม่ detect ตัวอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะมา แก้ปัญหาในจุดนี้นะครับ ว่ามันเป็นที่เครื่องหรือเป็นที่ตัว Wi-Fi นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับ ก็จะมายกขึ้นมาดูเลยนะครับว่า ตรงนี้ที่ใต้ตรงนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูพร้อมๆกันเลยครับ นั่นไง เห็นไหมครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชุดนี้สำคัญเลยนะครับ ที่ว่า Wi-Fi จะเห็นหรือไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูที่ตัววงจรมันนะครับ
ตำแหน่งที่โดนน้ำนะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ จะมีในส่วนของชุดนี้ กับชุดนี้นะครับ ตัวนี้สองตัวนี้ฮะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ มาสัมพันธ์กันยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวเอามาดูที่บอร์ดวิวก่อนครับ แล้วก็ไปดูที่วงจรอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาคลิกดูปุ๊บนะฮะ แล้วมาสังเกตฝั่งด้านนี้นะครับ เนี่ย ด้านนี้นะครับที่ผมชี้ไว้เนี่ยครับ ตรงด้านนี้นะครับ มันจะบอกเลยว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับ คือขาที่1ปุ๊บเนี่ยฮะ เอาตำแหน่งก่อนนะครับตำแหน่ง U 3 3540นะครับ นี่ครับ แล้วมันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับจะดูจากไฟที่มันออกไปนะครับนี่ครับ ไฟเข้าแล้วก็มี 3V 3 WLAN นะครับก็คือ WLAN นะฮะตัวนี้คือ แล้วก็มานี่ครับ จะมีตัว SMC มาสั่งเปิด Wi-Fi นะครับ Power In นะครับ ตัวนี้สั่งเปิดนะครับก็คือสรุปได้ว่าตัวนี้ ทำหน้าที่ เปิดปิด Wi-Fi นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้กันนะครับ จะเป็นตัว U 3510นะครับ 3510 นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ตัวย่อคือ BT BT คือย่อมาจากตัวบลูทูธนะครับ ตัวนี้เป็น USB Bluetooth นะครับ ก็จะมีไฟมาเลี้ยงนะ มาเลี้ยงเหมือนกันนะครับ ตัวบลูทูธนี้ จะมาทีหลังนะครับ เพราะว่าตาม step ไฟมันนะครับ จะกินไฟ 3.3 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะขาที่ 5 แล้วก็ตัว S4 นะครับ S4 นี่คือตัวนี้ไฟหลังจากไฟ 5 มาแล้วครับ จะเป็นไฟ จาก S5 มาก็จะเป็น S4 นะครับ จะไล่ ตาม step นะครับนี่ครับS5 นี่คือ เสียบปลั๊กปุ๊บมาเลยนะครับ คือไฟ S5 นะครับ ถ้าระบบ ไฟปกตินะครับ เสียบปุ๊บ S5 ก็มาเลยนะครับ พอกด on ปุ๊บ S4 จะตามมานะครับ S4 จะตามมานะครับมาคือตาม step นะครับ ก็จะไล่ไปไล่ย้อนลงไปเรื่อย S3 S2 S0 หรือประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ S2 นี่ก็ไม่ค่อยเห็นนะ จะเห็นจาก S0 เลย S3 S0 S4 S5 นะฮะ คือมันจะเรียงลงไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องยังไม่อย่างสมมติว่าไฟ อันเนี้ยไฟ S5 นะครับ ถ้าไฟ S5 ถ้า เสียบไปปุ๊บคือระบบไฟปกติคือมาเลยนะครับ เราวัดสามารถวัดได้เลยว่าโอเค 3.3 S5 นะวัดปุ๊บก็จะเจอเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาวัดตำแหน่งนี้ครับ S4 เนี่ย S4 ขาที่ 5 S4 นะครับ S4 เนี่ยวัดยังไงมันก็ไม่ออกนะครับ ถ้าเครื่องยังไม่อ่อนนะครับ วัดยังไงก็ไม่เจอนะครับ เนี่ยบรรดา S4 และทั้งหลายนะครับ มันจะไม่อ่อนนะครับ เห็นไหมครับ อธิบายอยู่ แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาดูบอร์ดตัวจริงกันนะครับว่า อาจจะมาวัดไฟให้ดูแบบจากบอร์ดจริงเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันย้อนมาดูอีกทีหนึ่งครับ
ก่อนที่จะมาวัดไฟนะครับ เราต้องล้างก่อนนะครับ ก่อนที่จะล้างนะครับเราต้องสังเกตดีๆนะครับ ว่าตัวไหนมัน ไหม้มันขาดมันหลุดอะไรไปพวกนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยมาส่องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ล้างไปเลยนี่ครับถูๆออกเลยนะครับ แล้วค่อยมาดูที่วงจรหลุดไม่เป็นไรครับ ตัวนี้หลุดไม่เป็นไร เพราะว่าเรามี บอร์ดวิวแล้วก็วงจรอยู่แล้วนะครับ เราค่อยหาสมมติว่า R มันขาดอะไรพวกนี้ เราค่อยหามาใส่นะครับ หาค่าเดิมมันนะครับ มาใส่ก็น่าจะจบงานได้เหมือนกันนะครับ เราต้องที่สิ่งสำคัญนะครับ บอร์ดอะไหล่ต้องมีนะครับ บอร์ดอะไหล่ต้องมีนะ ถ้ามีบอร์ดอะไหล่นะครับ จับยกใส่เลยง่ายสุดครับ โอเค เช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูจากจุดที่ มันขึ้นออกไซด์มานะครับ เดี๋ยวมาดู ชัดๆกันหน่อย หลังจากล้างออกไปแล้วครับ จุดนี้ นะครับ R ตัวนี้ดำๆนี่เป็น R นะครับ R น่าจะขาดนะครับ ในส่วนของตัวนี้ ฝั่งด้านนี้น่าจะยังไม่เสียนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยมา ยกดูอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วก็ล้างแล้วก็มาขูดดูนะครับ ต้องขูดนะครับ ถึงจะรู้นะครับว่าลายมันขาดหรือไม่ขาดนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ในตัวนี้ เห็นไหมครับ น่าจะขาดไปแล้วนะครับ นี้ผมจะทำการวัดนะครับ เวลาวัด ต้องขุดอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะวัดว่าลายมันขาดหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมใช้ปลายแหนบนะครับ ปลายแหนบจริงๆก็คมอยู่นะ แต่ว่าตัวนี้มันเล็ก เดี๋ยวผมจะทำการขูด พอเห็นทองแดงแล้วก็ลองวัดดูนะครับ ไม่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเถิบมาวัดตรงนี้มันจะต่อลายมันต่อกันไหม ลายตัวนี้มันขาดไปแล้วนะครับ เราต้องทำการขูดอีกนิดนึง คือ ลายตัวนี้มันขาดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องทำการต่อก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาวัด อีกทีหนึ่งนะครับ ปกติมันต้องดังแบบนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าแบบนี้คือขาดไปแล้วนะครับ นี่ครับตรงลายตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการต่อนะครับ ตอนนี้เราขูด ได้ลายแล้วนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดก่อน เพราะว่ามันอยู่ใกล้ กับตัวกราวนะครับคือว่า ก็คือระวังมันช็อตนะครับเดี๋ยวมาวัดดูอีกทีหนึ่ง ว่าเราได้หรือยัง วัดดูก่อนนะครับแตะตรงนี้มาจากตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็มาวัดจุดที่เชื่อมต่อ ตรงนี้คือไม่มาแล้วนะครับ คือมันขาดจากกันไปแล้วนะครับ ครับ ตัวนี้ R ตัวนี้จะเป็น R 0 โอห์มนะครับ แต่มาวัดดูปุ๊บ วัดค่าโอห์มก่อน โอเคนะครับ R ตัวนี้เป็น R 0 โอห์ม หลังจากที่เราขูดได้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ฟักนะครับ ใส่ฟักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการ ต่อลายนะครับ ต่อลายวงจรนะครับ ตรงที่มันขาดไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะต่อเลย โอเค ล้างไปหัวแรงเสร็จแล้วก็ ตะกั่วมาลูบเลยครับ ลูบเฉพาะที่เราต้องการ จุดเชื่อมต่อนะครับ เสร็จแล้วผมจะ เนี่ย ผมจะลูบตะกั่วเข้ากับ ตัวสายนี่เลย เดี๋ยวไปขอออกก่อน ต่อเสร็จแล้วก็ตัดเลยครับ หลุดไม่ติด เอามัน โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อเสร็จแล้วเรามาวัดดูนะครับ มาวัดดูเลย ผมจะจิ้มเข้าตรงนี้นะครับ ตรงจุด checkpoint มันนะครับ แล้วก็เราต้องวัดเทียบกาวด้วยว่ามันลงกาวไหม โอเค อันนี้มันลงกาวนะ เดี๋ยวต้องมาแก้ไขกันก่อนนะครับ หลังจากที่แก้ไขใหม่นะครับ เดี๋ยวมาวัดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วัดตรงนี้เลยเพราะว่ามันเป็น R0 โอห์มนะครับ R0 โอห์ม โอเคนะครับ นี่ไม่ลงกาวแล้วนะครับ เนี่ย โอเค ลายนี้ครับที่เราต่อมันจะมาสุดที่แค่ตรงนี้นะครับ อันนี้ข้างๆนี่เป็นกาว กาวนี่คือเราวัดเทียบจากตัวตรงนี้น่าจะเป็นกาวเหมือนกัน โอเค โอเคนะครับ ไม่ลงกาวนะครับ โอเคนะครับ โอเค เคลียร์ ณ จุดนี้คือเราสามารถต่อได้แล้วนะครับ ต่อเสร็จแล้ว มันจะเล็กมาก เล็กมากเลยนะครับ ตอนนี้ ครับ เดี๋ยวจะมาเทสกันเลยนะครับว่า Wi-Fi ใช้ได้หรือเปล่านะครับ คือเริ่มต้นจากการเปิดเครื่องเลยครับ ตัวนี้ใช้ ไม่ใช่นี่ใช้แบตเตอรี่ของลูกค้านะครับ เพราะว่าตอนเปิด มาแล้ว ผมจะกด option ค้างไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่า จะเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามัน เจอไม่เจอก็คือณจุดนี้เลยนะครับชู <laughs> สำเนียงไม่ได้นะฮะ choose network นะครับ กดดูเลย ตึ้งอ้าวแว็บ <laughs> โอเคนะครับ นี่สัญญาณ Wi-Fi มาแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราเช็คแค่ตรงนี้ก่อน โดยที่ว่าเรายังไม่เข้าไปตัว OS นะครับ ยังไม่เข้า OS นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะใช้ OS ของผมนะครับ test เสียบ USB เข้าไปเลย ผมจะ test OS ของผมนะครับปึ๊บ กระพริบยัง โอเคกระพริบแล้ว กระพริบแล้ว โอเคมาแล้ว <laughs> ลืมบอกไปนะครับ เครื่องนี้นะครับ ลูกค้าอัพเป็นตัว OS เวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ นะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างของ OS เวอร์ชันตัว เรียกอะไร Big Sur นะ ตัวที่เป็นรูปสีเหลืองนะครับ ก็ไอคอนเปลี่ยนไปนะครับ <laughs> จากปกติจะเป็นรูปเหมือน USB ธรรมดานะครับ โอเคโอเค เป็นไดหนึ่งนะ โอเคผมจะเข้าเลยนะครับ ตึง เข้าฮาร์ดดิสก์ของที่ร้านเลยนะครับ เนี่ยกระพริบแป๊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 บ รอโหลดสักครู่ จุดนี้นะครับ จุดสำคัญเลยนะครับ ที่ น้ำจะเข้านะครับ เพราะว่าเจอมาบ่อยครับ อย่างเช่น backlight ไม่ติดนะครับ เปิดมามีแต่เสียงส่องไฟฉายดูแล้วเจอมีภาพแต่ว่า backlight ไม่ขึ้นไม่ออกนะครับ คือไม่มีในจอมันไม่มีแสงนะครับมาแล้ว เอามาดูพระเอกของเราเลย นี่ไง โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์เดิมของลูกค้านะครับฮาร์ดดิสก์ในเครื่องของลูกค้านะครับ เพราะว่าผมไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับเพราะ บางทีลูกค้าใส่ password มา โอเค นี่ Wi-Fi มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า นี่ครับ เพราะว่าแถวนี้ แถวร้านผมตอนนี้ ร้านค้าอยู่ไม่ค่อยเยอะนะครับ จะมีอยู่แค่นี้ น่าจะเป็นช่วง2 ทุ่มเขาจะกลับบ้านไปแล้ว ตัว Wi-Fi ก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ จะมีแต่ร้านที่เขาเปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็แน่เห็นไหมครับ บลูทูธโอ้โหบลูทูธอันนี้ข้อมูลเก่าของลูกค้านะครับ ว่าเคย connect อะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้เรื่องเกี่ยวกับบลูทูธนะครับ แต่ว่า Wi-Fi ติ้ง โอเคนะ ก็เป็นนั้นว่าลองปิดดูซินาน เปิด ตึง นะ connect นิดนึง เพราะว่าที่ผมใช้ตัวฮาร์ดดิสก์ที่ร้าน test นะครับ เพราะว่า มัน connect Wi-Fi ไว้อยู่แล้วนะครับ เวลาเปิดมาปุ๊บก็จะ วันที่ก็จะตรงเลยนะครับ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นะครับ ทำการ connect Wi-Fi ที่ร้านไว้แล้วครับนะครับ ตัวที่ว่านี่ครับเป็น BKJ Mac Service 5G นะครับนี่ฮะตัวนี้ครับ สัญญาณเต็มเลยนะครับ ก็ ปิดงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอาการ Wi-Fi no install นะครับ คือไม่เจอ Wi-Fi นั่นแหละครับครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับทาง YouTube Channel พิมพ์คำว่า BKJ Service นะครับ BKJ Mac Service นะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นในช่อง ที่ search ของ YouTube นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม คลิปหน้าจะเป็นอะไร กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีขอบคุณและสวัสดีครับ